ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทย รองนายกมท.1นะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูล เมื่อวานนี้ครับ งานนี้น่าสนใจมาก
อืม
เป็นการไปมอบรางวัลชนะเลิศนักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่
New Gen Young Designer 2024 ค่ะ เป็นรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศเลยนะคะ
โอ้โห
ก็เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสู่สากลค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีการมอบรางวัลกัน
ครับ
บรรยากาศก็มีเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ จากนักออกแบบนะคะ New Gen นะคะ Young Designer
รางวัลชนะเลิศนะเป็นของนายรุตกล้ำศรีจากกรุงเทพนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ 200,000 บาทพร้อมจักรเย็บผ้าแล้วก็ iPad ด้วย และที่สำคัญจะเข้ารับพระราชทานเหรียญรางวัลจาก สมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสต่อไปฮะ นี่เมื่อวานนี้มีการประกาศผลแล้วก็มอบรางวัลนักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่
ค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ได้ทรงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สินค้าที่ออกแบบโดยคนไทยหรือผ้าไทยได้ถูกประทับตาไว้ ว่าเราไม่เป็นสองรองใคร นะและทุกครั้งที่ตนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จะไม่ทรงรับสั่งเรื่องอื่นใดนอกจากเรื่องผ้าไทยครับ
อืม
เพราะว่าทรงฝากความหวังไว้กับพวกเราทุกคนในการจรรโลงรักษา สืบสานต่อยอดให้ผ้าไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเป็นที่แพร่หลาย
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น พระองค์ท่านทรงฝากความหวังไว้ว่าจะต้องทำผ้าไทยของเราให้เป็นที่นิยมของคนทั่วโลก
ค่ะ
เนี่ยผ้าไทยใส่ให้สนุก
นอกจากนี้คุณอนุทินก็ชื่นชมนักออกแบบช่างตัดเย็บค่ะที่ตัดเสื้อผ้าให้มีความงดงามตลอดจนถึงอาจารย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ได้มีการทุ่มเทเสียสละนะคะซึ่งการประกวดครั้งนี้ก็มีผู้บริหารระดับสูงของมหาดไทยค่ะสมาคมแม่บ้านนะคะแล้วก็มีคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยด้วยนะคะเมื่อวานนี้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นี่ชุดดีนะ
นี่สวยงามมากค่ะ ผ้าไทยนะคะก็มีการออกแบบให้มีความร่วมสมัยใส่ง่ายมากขึ้นค่ะ
โดดเด่นฮะโดดเด่น ครับ นี่ แล้วก็มี ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ด้วย
ค่ะ
นะ นี่ คือโครงการแบบนี้มันจะมีผลต่อ เศรษฐกิจ
ค่ะ
ฐานรากเพราะว่าการผลิตไง
อืม
นะ supply chain อ่ะแล้วก็รวมไปถึง branding ของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
นะเป็นโครงการที่มี ผลประโยชน์ข้างเคียงด้วยนอกจากผลประโยชน์เม็ดเงินจากการค้าขาย
ค่ะ
นะจะมีมูลค่าที่ไม่ได้เป็นรูปธรรมนะแต่มีมูลค่าจริงอยู่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะ
พอให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมมันก็จะมีการต่อยอดกันอีกนะมีการรักษากันไปอีกนะเรื่องของการทอผ้าการนำผ้าไทยมาใช้ใช่
ครับ แล้วไอเดียคนรุ่นใหม่อะนะ แล้วก็เทคโนโลยีการออกแบบการผลิตโอทันสมัยฮะยุคใหม่นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการต่อยอดจากสิ่งที่เรามีนะ
ค่ะ